ภาษีย้อนหลังโดนอะไรบ้างคะ
3 ตัวหลักๆค่ะ 1. เบี้ยปรับค่าแบบ 2,000 บาท 2. อาจจะเป็นค่าปรับทางภาษี 1-2 เท่าเลยจากภาษีที่ควรจะเสียจริงๆ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือจะเป็นเงินเพิ่ม เงินเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ 1.5% คูณตามระยะเวลาที่ล่าช้าเป็นจำนวนเดือนเลยค่ะ
มีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
คำนวณใช่ไหมอะกลมๆนะสมมติคำนวณภาษีมาเสร็จแล้วว่าภาษีที่ต้องเสียเนี่ย100,000แค่แสนเดียวนะ เรามาดูว่าคำนวณยังไงบ้าง 1. ค่าปรับแบบ 2,000 2 ก็อาจจะ 2 เท่าก็เป็น 200,000 นะ 3 เงินเพิ่ม 1.5% ของ 100,000 เป็นเท่าไหร่คะ 1,500 1,500 สมมุติว่าเราล่าช้าไป 36 เดือนอยู่ที่ 54,000 รวมแล้วแทนที่เราจะต้องเสียภาษีตามเวลาเนี่ย100,000แต่พอเราล่าช้าคิดเป็น 256,000 บาทค่ะคำนวณประมาณ ถ้าไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ ก็ติดตามช่อง Peak Account ไว้นะคะ